เค
สวัสดีครับ มาพบกับผมครับ บ่าวต้อมครับ มื้อนี้พาทุกคนมากิน ก้อยเนื้อครับ มีส้มตำครับ มีข้าวปุ้น แล้วก็ผักพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อมีผักหยังแหน่นี่ครับ ก้อยเนื้อครับ สดๆขมๆครับ เลือด นี่ครับเบิ่ง เป็นตากินบ่ครับ นี่ครับก็มีผักนะครับ มีพริก มากินนำกันครับไผอยาก ก่อนสิรับชมคลิปฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยเด้อ แล้วก็สวัสดีไปทางวัยรุ่น Free Fire นำเด้อครับ <laughs> วัยรุ่น Free Fire Garena Free Fire ครับ สวัสดีไปทุกคนเด้อครับ ที่เขามารับชมคลิปครับ มาบ่ต้องเว้าหลายแล้วครับ กินโลดเฮามาครับมา นี่ครับ เนื้อสดๆแดงๆครับ อ่ะ อืม ขมดีครับ อืม มีกระเทียมครับบักพริก อืม คักขนาด นี่ครับ เต็มคำไปเลย อืม ผักซี่ผักซี่พี่น้อง ผักชีลาว แซ่บครับ ตำบักหุ่ง อืม คำใหญ่ๆไปเลย ผักแก้ม ไผที่ยังบ่ทันกินข้าวก็มาเด้อมากินข้าวกับผมเนี่ย แซ่บครับ อืมก้อยเนื้อนี่แซ่บเลยครับพี่น้อง <laughs> โหระพา อืม ว่าแม่นปอบพี่น้องเอ้ย กินของสะพานหอมครับ สดเลือดเลยพี่น้อง อือหือ แซ่บอีหลี เลือดสดๆเลยครับเนี่ย ไผอยากก็มาเด้อครับ พี่ของผมเนี่ย อืมบักพริกหน่วยนี่เผ็ดแฮง นี่ครับ พริกขี้หนู พริกขี้หนูสวนนี่ครับ อืม ผักขาเอาผักขา เพิ่นเอิ้นผักเน่าบางคนเอิ้นผักขา ภาษากลางเอิ้นชะอมครับ อู้เผ็ดบักพริกนี่ สุดยอดกินกับตำบักหุ่ง ข้าวปุ้นก็มีครับข้าวปุ้น แก้เผ็ด ก้อยนี่คักขนาดพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีเด้อก้อยนี่เด้อ อืม อืม ยัดเข้าไปครับมีหยังตัวหน่อยยัดให้มันเบิด ข้าวเหนียวติดมือเลยอืม แกะข้าวเหนียวมา เออในการ สุดยอดอีหลีครับอืมอืมอืม อยากให้เฮ็ดคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาเลยครับ บอกผมได้เนาะอยากให้ผมกินอิหยังก็คอมเมนต์มาบอกเลยครับ อยากสอบถามอิหยังเกี่ยวกับผมก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างเด้อครับเด้อ อืมเผ็ดครับเผ็ด ผักนำก่อน อืม เหลือแดงๆนะครับ คักขนาด ขม ขมแต่แซ่บ อันนี้เขาเอิ้นผักอิหยังครับ ไผรู้จักก็คอมเมนต์บอกผมนะผมบ่รู้จักนี่ เขาเอิ้นผักอิหยังบุนี่ เพิ่นแถมมาให้นี่ครับ อืมบักพริกเนี่ย เผ็ดอีหลีเลยครับบักพริกอันนี้สุดยอดเลยเนี่ยน้อยนี่สุดยอดเลย อื้อหือ ก้อยเนื้อครับก้อยเนื้อ จัดไว้ครับ อืม สายเนื้อต้องยกให้เขาครับ กินแต่เนื้อหลายลืมตำบักหุ่งเลยพี่น้อง ตำบักหุ่งก็แซ่บครับ อืม กินมาเบิดออกหลายโพด เสียงเขาตบยุงครับ ยุงหลาย บ่ต้องตื่นมาเสียอีหยัง เสียงเขาตบยุงครับ อืม อีกจะค่ำก่อนนะ คักอยู่เด้อ ตาก็เลือดมันนะครับ ตาก็เลือดมันนะ มันเป็นปอบ อืม บัดหลังสิซอยจุหรอก ไปตลาดก่อน ไปตลาดว่าท่าน เพชรอีหลีครับน้ำตาไหลเลย อืม ย่อยเลย อยากให้กินหยังก็คอมเมนต์มาด้วยครับ คอมเมนต์คุยกันข้างล่างครับ บอกกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ จากลากันไปก่อน คลิปหน้าสิพากินหยังกะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ไปด้วยครับ ก็จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ถ้าถือใจก็ ฝากกดแชร์นำแน่ สำหรับคนที่เขามาเบิ่งใหม่ ก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับ ถ้าเห็นคลิปของผมแล้ว ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแน่ สำหรับคลิปนี้ก็จากลากันไปก่อน คลิปหน้าสิพากินหยังกะ คอยเบิ่งกันนะครับ สวัสดีครับ